สวัสดีพี่น้องกาแฟ คาปูไปไหนซะแล้วล่ะอ้าว มาฆ่าไปหาน้องชายซะละ เหลืออยู่สองตัว แอปโช เมียวเมียวเมียว เมียวเมียวเมียว <laughs> ไอเปโช อาเมก็จะนอนแล้ว ไอเปโชก็จะไปไหนก็ไม่รู้ ใช่ไหมไอเปโชฮะ จะไปไหนก็ไม่รู้ ไป ไอเปโชก็ไปหาน้องชายแล้วเหมือนกัน <laughs> ไปกันหมดเลยเหลือแต่ นางสาวอาเมอยู่คนเดียวเลย เหลือแค่อาเมอยู่คนเดียวอ่ะ เขาไปหมดอาเมก็อยู่คนเดียวเหรอ ดูพอดีสิ <laughs> พอดีเห่าไปเถอะ ไม่มีใครสนใจหรอก ทำตัวไม่ดีเองอ่ะเนาะ แมว แมว ไหว อาเมแล้วก็จะไปแล้วนะ อาเมก็อยู่คนเดียวตรงนี้นะ โอเคไหม ไปแล้วแหละ